โอ้เซเว่นปรับปรุงใหม่สาขา บ้านสานฝัน โอ้ ใหญ่โต ใหญ่โตมโหฬารโอ้ จอดรถ โอ้ สาขาปรับปรุงใหม่ ทำได้สุดยอดเลย โอ้โห รับสมัครคนงานด้วยนี่รับสมัครคนงานด้วย กว้างขวาง โอ้ เฮ้ย โอ้ ยาวยืดเลยของเธอ บ้านใหม่ เฮ้ย เฮ้ย บ้านใหม่ อเมริกาโน่ไหมน้ำตาลแก้วใหญ่ โอ้ โอ้ ชมบ้านใหม่หน่อย โอ้ ยังวางของไม่เต็ม มีเยอะแยะเลย เฮ้ย สุดยอด โอ้โห โอ้ มีซุ้มน้ำ โอ้ กว้างขวางเลยทำไม โอ้ โอ้ ยังลงของไม่เต็ม ยังลงของไม่เต็ม โอ้ เดินทะลุเยอะแยะเลย โอ้ ตู้ATM อยู่มุมนี้ เออ สวยงาม สวยงาม โอ้โห หน้าบ้านกว้างขวาง เอ๊ะ เดินช้อปปิ้งหน่อย โอ้โห กว้างขวาง กว้างขวาง อันนี้เพิ่งจะปรับปรุงใหม่ เดี๋ยวเราสั่งกาแฟ โอ้โห สวยงาม สวยงาม เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ สวยงาม กว้างกว่าเดิม